สวัสดีครับก็มาพบกับเมาส์โฟนนะครับ วันนี้ หลังจากที่ห่างหายกันไปสักพักใหญ่นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ มาทำคลิปนะฮะให้เพื่อนๆหรือผู้ที่สนใจซ่อมมือถือนะครับ ด้วยตนเองนะครับ มา ดูวิธีแก้ ของ oppo A สิบหก นะครับ ตกน้ำมานะครับ อาการก็คือหน้าจอหลังจากที่ทำการล้าง เมนบอร์ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ อาการ ไม่กลับมา เอออาการกลับมาไม่ครบนะครับ ก็คือเมนบอร์ดใช้ได้นะครับ ตัวหน้าจอใช้ได้แต่ ไฟดับนะครับ ได้ทำการเปลี่ยน หน้าจอไปนะครับ เปลี่ยนหน้าจอไปก็ยังจอมืดนะครับ แต่มีภาพ นะเป็นจอมืดไม่มีไฟมาเลี้ยงหน้าจอนะครับ เครื่องนี้ก็เป็นอาการ สองอาการนะครับ ที่จะต้องแก้ไขนะครับ อย่างแรกก็คือ ต้อง แก้ปัญหา ไฟไม่มาเลี้ยงหน้าจอนะครับ อย่างที่สองก็คือต้องเปลี่ยนหน้าจอใหม่นะครับ ชุดหลอดไฟเสียนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาดู วิธีแก้นะครับ ว่าจะต้อง แก้จุดไหนนะครับ สำหรับช่างนะครับ เห็น คร่าวๆก็น่าจะพอเข้าใจเลยนะแต่สำหรับใครที่เป็นมือใหม่อยู่ก็ ลองถอดบอร์ดมาเปรียบเทียบแล้วก็ดูตำแหน่งจุดเสียนะครับ ลองวัดดูนะครับ <coughs> สำหรับรุ่นนี้นะครับ วิธีแกะเครื่องนะครับ เราจะไม่ได้แกะให้ดูนะครับ จะเป็นการลัดขั้นตอนนะ เพื่อให้คลิปมันไม่ยาวมากจนเกินไปนะครับ ก็ทำการแกะมาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ ทำการตัด ซิงค์นะออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้ตัดให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นการถอดมาแล้วนะครับ กิจกรรมจะทำการถอดให้ดูนะครับ ว่าตำแหน่งของมันอยู่ที่ จุดไหนนะครับ อาการของมันก็ เปิดเครื่องติดนะครับ ขึ้นโลโก้นะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสเห็นไหมครับ มันจะขึ้นโลโก้ Oppo นะครับ เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ในกรณีนี้ถ้ามีจอเก่าก็สามารถเปลี่ยนแผงหลอดไฟนะครับ ก็น่าจะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า เราก็ทำอะไรที่มันง่ายๆนะครับ ซื้อจอใหม่มาเปลี่ยนไปเลยนะครับ แล้วก็มาทำการแก้ ระบบไฟนะครับ ก็จะทำให้เรา จบงานได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่เครียดนะครับ เราก็จะทำการถอด จอเก่านะครับออกนะครับ สำหรับตำแหน่งของ คอยนะครับ ก็จะอยู่ข้างในด้านนี้นะครับ ด้านในนี้นะครับ คอยก็จะมีอยู่สองตัวด้วยกันนะครับ ที่ หลักๆนะฮะ โดยหลักๆแล้วที่ผ่านมานะครับ เราก็จะ เคยเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณคอยนะครับ ถ้าเกี่ยวกับ แสงสว่างนะครับ ลายไฟนะครับ แสงสว่าง ของหน้าจอมันดับ ส่วนมากก็ที่เจอก็จะเป็นคอยนะครับ ก็จะเป็น ตัว C บ้างนะฮะ ในกรณีที่เกิดอาการช็อตนะครับ เราก็ทำการเปิดซิงค์ด้านนี้นะครับ ที่อยู่ด้านในนะครับ
โอเค ก่อนอื่นเราก็ จะมาดูลายวงจรนะรุ่น Oppo นะครับ A สิบหก นะครับ ลายไฟนะครับ แอล ซี ดี Light นะฮะ สำหรับเพื่อนช่างก็ ง่ายๆนะครับ ดูแค่นี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับ คงไม่ต้องบอกรายละเอียดอะไรมากกว่านี้นะครับ ก็น่าจะรู้เรื่องเลยนะ แต่สำหรับ ใครนะครับที่มือใหม่หรือที่จะพยายาม ซ่อมเองครับ ก็ ก็ดูจาก เมนบอร์ดนะครับ เทียบกันเลยนะครับ ถอดออกมาเทียบกันเลยนะว่ามันไปยังไงนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ช่างก็จะเริ่มต้น มันจะมีเส้นสีฟ้านะครับ แล้วก็เส้นสีแดง สีส้มนะครับ สามเส้นนะ ปึ๊บ เส้นสีฟ้านะครับ เริ่มจาก พินนี้นะครับ ก็ไล่มาปุ๊บ มาเข้าตัว ไอ ซี หกขาตัวนี้นะครับ เราก็ตามนี้เลยนะครับ แต่สำคัญสุด สำหรับเครื่องนี้นะ อาการก็จะเป็น เส้นสี เส้นสีแดงนะครับ พินที่ เท่าไหร่ครับเนี่ย พินที่สี่ที่ห้านะครับ รูปมา ก็มาเข้าขานี้เข้าหกขาเหมือนเดิมนะครับ แล้วเส้นสีแดงมันจะเริ่มจากคอย มาเริ่มจาก ไอ ซี หกขา นะครับ เริ่มจาก ไอ ซี หกขาตัวนี้ ปั๊บนะครับผ่านคอย ผ่านคอยตัวที่หนึ่งนะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็ มาผ่านคอย ตัวที่สอง มาผ่านคอยตัวนี้นะครับแล้วก็เข้า ตัวนี้นะครับ เราก็จะทำการวัดดูเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเครื่องนี้ก็ขาด คอยตัวนี้นะครับ ก็เลยทำการหา อะไรจากเมนบอร์ดตัวอื่นนะครับมา ถอดใส่นะครับ คอยตัวนี้เป็นคอยที่ไม่มีขั้วนะครับ ไม่มี mark นะครับไม่มี mark บนหัวนะครับใส่ด้านไหนก็ได้นะครับ หน้าตา ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้นะครับ นี่จะเป็นคอยสี่เหลี่ยมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มี เมนบอร์ด Oppo นะครับรุ่น น่าจะเป็น เอฟ เก้า นะครับ ก็จะมีคอยอยู่นะครับ มีคอยอยู่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ เราก็ได้ทำการ ถอดไปเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับก็จะมีตัวนี้นะครับถอดไปแล้วนะฮะแล้วมาทำการวัดดูนะครับก็ ไม่ขาดนะครับใช้ได้นะครับแล้วก็ทำเอามาใส่ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ลองดูแล้วครับ เดี๋ยวไปดูการวัดคอยนะครับ
เดี๋ยวจะให้ดูคอยนะครับว่ามีลักษณะแบบไหนนะครับ คอยตัวนี้ได้ทำการถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็วัดดูแล้วว่า มันขาดนะครับ เดี๋ยวทำการวัดให้ดูนะครับว่าอาการขาดมันเป็นยังไงนะฮะ เราจะทำการปรับมิเตอร์นะครับไปที่ย่านของเสียงนะครับเพื่อให้ง่ายนะครับไม่ต้องหันไปมองเข็มนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นวงจรง่ายๆคือมันเชื่อมต่อกันนะครับ ถ้ามันไม่ขาดมันก็จะมีเสียงนะครับ แต่ถ้ามันขาดมันจะไม่มีเสียง ง่ายๆเลยครับ นี่เป็น ไอ ซี ตัวเก่านะครับ ที่เราทำการถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นตัวคอยไฟนะครับ สำหรับวิธีเปลี่ยน ก็น่าจะทำกันได้ทุกคนนะครับ ก็ จะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ก็จะลัดขั้นตอนไป นะครับ เพื่อให้ไม่น่าเบื่อจนเกินไปนะครับ สำหรับขั้นตอน การใส่กลับคืนนะฮะ ก็ไม่ได้แสดงให้ดูนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการประกอบและลองให้ดูคร่าวๆนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนแล้ว นะครับ จะเป็นยังไงนะฮะ ก็ทำการถอดจอเก่า ออกมานะครับ แล้วก็นำจอใหม่ กลับเข้าไปใส่นะฮะ แล้วก็ทำการ เปิดเครื่องนะครับ ว่า คอยที่เราใส่ไป ใช้งานได้ไหมนะฮะ
เออ เย็นนี้เลย เติมโทรศัพท์ให้ลูกได้ ไหม
ทำไมคะ
เติมโทรศัพท์ให้ลูกได้ไหม
เติมไม่ได้ ไปเติมเซเว่นนะคะพี่เดี๋ยวมันหักเงินหนูไม่ได้เติมเน็ตแล้วนะคะต้องถือเครื่องมาแต่ว่าไม่ได้ทำหรอกอันนั้นก็มีปัญหาหนูขี้เกียจโทรเข้าศูนย์
เติมเซเว่น เออ เติมเซเว่นแล้วมันเติมไม่ได้
เดี๋ยวมันกินเงินค่ะพี่
อืม แล้วก็ไม่ได้เติมอีก